ยิ้มมีเสน่ห์แค่เกินบงขาชอบใครดูได้สวยไม่ถูกสิ รูปทรงสง่าหน้าตากำหญิงยิ่งใหญ่ไม่ดีมีอาสาวบ้าโพ
สาวบางโพสาวบางโพ
หัวสะโพกอกแม่เอ้ย อยากดูเอวสาวไม่มีผัวจังเลย เสื้อส้มมีผัวกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีบอกไว้ตรงนี้เลยว่าผมก็ไม่โสด แต่ถ้าคิดจะเสี่ยงรับรองว่าคุ้มนะจ๊ะแม่จ๋า ขอดูเอวหน่อยเว้ย
ร้อนมากครับพี่น้องเริ่มร้อนแล้วครับ
หัวสะโพกอกแม่เอ๋ย
ตอนนี้เป็นเวลา9:14 นาทีครับพี่น้องแดดเริ่มจัดแล้วครับ
เขาบอกว่าดูเอวไม่ได้ดูไขมันนะ หยอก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 ผมชอบคนมีเนื้อมีนวล หยอกหยอกแค่ไม่รอด หัวสะโพกอกแม่เอ๋ย